เอาเลยลงเลย เอาแล้วนะ
สุดยอดไปเลยพี่น้อง
ใส่ใส่
เติมเบ็ดไว้หน่อย
ใส่งมโย
หืม
เป็นไง
ลึกชิบหายเฮีย
โอ้ย
โอ้
โอ้ ขาขึ้นขาขึ้น
เฮ้ย เฮ้ยวันนี้ไต่มาครับ
โอ้ยาโอ้ยา
อุ้ยสัตว์หัวใจอ่ะ
โอ้
อุ้ย
ย
เฮีย
โอ้ยโอ้ยลูกเข้าใจ
เชี่ย หู หมึกยักษ์
โอ้ เฮีย
โอ้โดนโดนเออ
โอ้ย โอ้
ใหญ่ใหญ่
โอ้ย โอ้อ้วน
เออมึง ไม่ครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
โอ้ย เชย
อุ้ยชุลมุนครับตัวใหญ่ครับ โอ้ย
ว้าว
สุดยอดไปเลยครับ
ว้าวยอดเลยครับวันนี้
โอ
บอกเลยใคร้ใครที่แบบว่าไม่มานะ ถือพลาดมากอะพี่
เอาพี่
เออ
ไปครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง mintmintchannel แล้วนะคะ วันนี้เราก็ได้มาลงฝั่งธัญญาซีวิวแล้วนะคะ จากคลิปที่แล้วทริปที่สิบนะคะ เรา มาลงฝั่งนี้ไม่ได้เพราะคลื่นลมมันแรงมากนะคะ วันนี้ก็เลยได้มาลงแล้ว หลังจากผ่านมรสุมมานะ
ใช่ วันนี้เรากล้ามาแก้แค้นครับไม่รู้ว่าจะโดนปลาหมึกปลาหมึกล้างแค้นหรือว่าเราเราล้างแค้นปลาหมึกกันแน่ครับ <laughs> ก็ตอนนี้ครับหลังจากมรสุมก็นี่เลยครับตามที่เห็นตอนนี้ มรสุมหมดพอดีครับเมื่อวานนี้ ตอนนี้ตอนนี้พายุมันกำลังเข้าเวียดนามนะครับ เหลือเหลือลูกเล็กแล้วมรสุมก็เลยเบาเลย หมดลูกนี้ก็คงได้เวลาของพวกเราครับหน้ามึกทั้งหลาย เหล่าหน้ามึกทั้งหลาย <laughs> ไปครับวันนี้เราสายนวดครับ พร้อมลุยครับ ไม่รู้จะมีตัวเยอะเยอะน้อยยังไงเดี๋ยวไปดูครับ
ได้ค่ะ ไปแล้วพร้อมรบแล้วนะคะ ไปเลยจ้าหมายหมายแรกหมายแรกของเรา จะได้หมึกตัวเล็กตอนกี่โมง <laughs> ตอนนี้นะคะ เราก็ประจำหมายแรกแล้วนะทุกคน แต่ตอนนี้รู้สึกท้องวงโหวงมากเลย ขอดบไข่ก่อนแล้วกันนะ
เรียบร้อยครับ เจอคลื่นมาครับ
เดี๋ยวแม่งอ้วกแตก อ้วกแตกนี่งานงอกเลยนะ
ไต่พาไปแตดคลื่นเมื่อกี้นิดหน่อยครับนี่ ร้องเลยครับท้อง ท้องไส้กับผักกระปวนเลยครับโปรมิ้นเรา
ท้องวงโหวงเลยอ่ะ
เออ
ขอกินไข่ก่อนแล้วกันนะ
ต้องจอดเรือกินไข่ก่อนเลยครับ โปรกินไข่ก็เสร็จไต่เลยครับกินไข่ไปแล้วอ่ะ
อืม อืม
นี่โดนไต่เชื้อเด็กกินไข่แล้วเนี่ย
กินไข่ก็เดี๋ยวนอนเกาะไม่เอา
เออ โอ้น้ำตื้นนี่น้ำเห็นใสๆเลย ไม่รู้ว่าเห็นว่าเห็นนะเนี่ย โอ้ น้ำใสแจ๋ว
วันนี้อากาศดีมากนอกอากาศลมก็เย็นเลยอ่ะ
อืม
อุณหภูมิยี่สิบเอ็ดองศา
เย็นสบายเหลือเกิน
อร่อย
ไข่ต้มยามเช้า เดี๋ยวด
อืม
ู
ยอด
สวัสดีครับ
วันนี้ใครจะเปิดคลิปเนาะ
ไปเดี๋ยวรอดูครับว่าใครจะเปิดคลิปวันนี้
สวย โอ้ไม้แรก้ก็มาเลยคร
โอ โอ้สุดยอดัครับคนหมานะครับวันนี้
บ ยอดนะครับ
โอ
อุ้ย
้ โอ้ยวันนี้สวยพี่สวยครับตัวแรกครับ
เฮ้ยเกียว โปรมิ้นจะประกอบเบ็ดไม่เสร็จเลย
อ่า ของจริงอะครับผมวันนี้
เอ้ย อืม
โอ
พ้น้นะ
หมดแล้ว
เอ้ย
เก็บไว้ โอ้สวยพี่สวย้อะ
โอ ดูโปรมิ้นยังประกอบคันไม่เสร็จเลยจ้ายังไม่ติดโยเลยจ้า ใส่แม่งมา morning เลยอะ
โอ้ morning ครับ morning
morning morning เปิดมา เลิกดีแล้วจ้าวันนี้เลิกดีจ้า
เลิกดีครับ หลับตาตีก็โดนครับทำมึกจะจับครับ
แก้แค้นใช่ไหม
Very good
เดี๋ยวโปรมิน
มาถึง
เดี๋ยวโปรมินประกอบเบ็ดก่อนนะทุกคนเดี๋ยวตามไต่ไม่ทันทำไงอะ
มาถึงก็ตึงมือเลยครับ
อ่า
ตึงมือเลยครับนะ
ยอดอ่ะ
โอ้
มาอีกแล้วตัวที่สอง
ดีใจครับ
ตัวที่สองขอเจอก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะติดนะจ๊ะ โอ้
ไอ้เหี้ย เอ้ย แหม่เต็มหน้าเลยเฮ้ย what the fuck โอ้ย
ใส่ ใส่แม่งหน้าดำอ่ะ
เฮ้ย กรีด กรีดเลย พ่อแม่พี่น้อง โอ้โห เละเลย
ดูหน้าเลยดิ
โอ้โห เย็ดเป็ด
<laughs> นี่ตัวแซบ
โอ้โห
ตัวแซบ ทำเรือเลอะด้วยดู
เฮีย
หน้าดำเลยอ้วน
ทำไงอะ เฮียอะไรจะช่วยกันไหนวะ
จะชูเปียกไงเช็ดดิเช็ดได้
โอ้แว่นเวิร์นกู เอ้ย
เฮียหน้าไต่แม่งโคตรอ่ะ
ไปจำเลี่ยมก่อน เอ้ยมึงจับ แทบร้องอะ แทบร้องอะครับนะ
ไต่นี่สุดยอด
มันนะครับนะ
เหมือนจะกับนะ
โอ้ยโอ้โห
เออดำทั้งหน้าเช็ดทั้งหน้า
เหี้ย เหี้ยน้ำตาจะไหล
เข้าหูด้วย
เหรอ
หางตา
หมดยัง
ตรงหางตา
เช็ดหน่อยดิ มองไม่เห็น อือหือ
หูหู เฮียเข้าไปในหูเลย
เอ้ย
ไหนหันกล้องดิ ดูดิ เฮ้ยหน้ายังไม่หมดเลย
ตาจะไหลโดนช็อตนี้เข้าไป วนเรือวนเรือวนเรือมาแล้วครับโปรมิ้นครับปลดล็อกแล้วคร
เยลั
บู อ๋อยกได้ยกเลย
ดึกดึกนะดึกดึกนะเธอ
ยกเลย เออจับไว้ปุ๊บจะได้ยิงเข้าหน้ามั่ง
<laughs>
<laughs>
ไม่ยิงไม่ยิง
สุดยอดเลยครับโปรมิ้น
มาแล้ว
โอ้ย
ให้ไต่นำไปก่อน
นี่
เมื่อกี้ปวดเยี่ยวอยู่
เออสุดยอดจริง ไปเยี่ยวทีไรได้หมึกทุกที
ต้องปลดปล่อยก่อนหนึ่งที
โอ้ยสุดยอดเลยครับ เร็วเร็วเร็วมีอีกเป้ามีตัวอีกเป้า ยอดเลยครับโปรมิน แน่นอนครับโปรมินครับโอ้ไม่ยอมจริงๆครับ
ส่ง เออส่งสายทิ้งซับเลยอะโถพี่น้อง
เหยียดลู เดี๋ยวนี้ส่งสายก็มาใช่ไหม
โอ้ เออ
เดี๋ยวนี้ส่งสายก็มาด้วย
ส่งสายทีนี่มาเลยจ้าสายเดียวกันเลยนี่หลุมปะเนี่ย
โอ้ หลูหลูมาหาดิริ้ว
เร็ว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 เตโต้
ริ้วริ้วริ้ว
เร็วเร็ว
โอ้ยโปรมิ้นน้ำดำโปรมิ้นน้ำดำ
เลยให้ไต่นำไปก่อนไต
เหยียดดู่ ไม่ได้เลยได้ปุ๊บโม้เลย
ให้ไต่เปิดคลิปไง
โอ้เมื่อกี้ไต่ได้สองตัวนั่งจ่อยอยู่เลยครับ
นี่ไงตีตื้นมาแล้ว
พอ พอได้สองตัวคราวนี้คุยเลยครับ
เยี่ยวมาแล้วไงสบายใจแล้ว
จัดไปครับจัดไปครับ ต่อครับต่อครับ
แน่นอนเนาะ
โอ้ยังหมาน
อ่ะ กำลังกินข้าว เพิ่งมา
โอ้สุดยอดครับสุดยอดครับผม
นี่กำลังกินข้าว มึกจับเฉยมึกจับเฉย อืมอืมอืม
โอ้ หมึกจะจับนั่งกินข้าวมันก็จับครับไม่ต้องห่วง <laughs> ทีเราตั้งใจตกแม่งไม่แดกหรอก มีไซส์
มีไซส์มีไซส์
มีไซส์มีไซส์
ไหนอะ
ไม่เชี่ยเลยไม่ดึงเลยวะ
โอ้
โอ้โหสวิง
โอ้ โอ้ย
โอ้ยมีไซส์ครับมีไซส์
สวิงก็สวิงแล้วสวิง มีไซส์มีไซส์
มีได้ไงอะโห ดูดิ kraken นะ
โอ้ย
kraken นะช้อนหน่อย ช้อน
โอ้ยไม่ได้อะ
เฮ้ย ดีดิ
อ้วน
เอาเดี๋ยวรูดอ่า
โอ้ยมองไม่เห็น
โอ้โอ้
อ้วนไปทางนู้นอีกดิ
เอ้ยวันช้อนตรงนู้นดิเออ
โอ้ย
โอ้
โอ้ขาขึ้นขาขึ้น
เฮ้ย เฮ้ยวันนี้ไต่มาครับ
โอ้ยาโอ้ยา
อุ้ยสัตว์หัวใจอ่ะ
โอ้
อุ้ย
ย
เหี้ย
โอ้ยอ้วนดูเขาใจ
เชี่ย โอ้ หมึกยักษ์
โอ้ เฮีย
หมึกยักษ์อ่ะทุกคน
แล้วไม่เทข้างนอกอ่ะ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันรู้ไม่เป็นไรน้ำเปล่าเฉย
โอ้ อ้วนเอ้ย
อุ้ยหมึกยักษ์อ่ะ
เรือก็เปื้อนเอาดิ โอ้ยของโปรมิ้นติดอยู่อ่ะ
เชี่ย นึกว่านึกว่าติดหินสัตว์
เชี่ยตัวโคตรใหญ่อ่ะ
โห ไม่จะโวย นี่ครับสุดยอดไปเลยครับ
โดนอีกแล้วครับ
โอ้ยมีไซส์ไซส์ตรงนี้แม่งมึกใหญ่ว่ะ
เฮ้ย
<laughs> อย่าเสียงดังไว้อย่าเสียงดังไว้ทุกคน
พูดถึงอย่างอื่นทำไมอ่ะ
ว่ามันพันของอ้วนนะเห็นปะ ดูแล้วดูแล้วพันมาแล้ว มันโยกว่าไม่ติดเหรอ
ถ่ายอ้วนอยู่อ่ะ
เจอตรงไหนกันได้
ให้เขาทำไงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ทุกคน เรามาแล้วทุกคนเอาอุ้ย เอาสายโปรมิ้นมาด้วย เละ พันชบาด้วยนะ โอ้ โอ้ย
แกะนี่พันอะไรเยอะแยะวะเนี่ย
สุดยอดอะ พันอะไรงงเงอะไรเนี่ยฮะเราอะ
มันพันไปหมดเลยอะไรก็ไม่รู้
โอ้มีงงเงยิบหายเดี๋ยววันนี้ โอ้
โอ้ย
โดนโดนเออ
โอ้
ใหญ่ใหญ่
โอ้ย โอ้อ้วน
เออแป๊บนึงแป๊บนึง นี่ไม่ครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
โอ้ย เชย
โอ้ยชุลมุนครับตัวใหญ่ครับ โอ้ย
โอ้ โอ้ยเชี่ย
เอาครับโปรมิ้นครับ
เจ็ด
เดี๋ยวไต่เจอก่อนครับ
โอ้ยเชี่ยตัวใหญ่
เออตัวดีไซส์ดี
โอ้ย
มามา
สัตว์
เฮ้ย
เชี่ย
อ่ะ
โอ้ย
เออ จับหน่อยจับหน่อย โอ้ย ถ่ายไม่ทันเลยครับตอนนี้มั่วซั่วไปหมด
คนไทยก็ไม่มีนะคะตอนนี้
คนไทยยกไปเลยอ่า
โอ้
โอ้ตัวใหญ่ครับพวกเนี้ย
โอ้ โอ้
สุดยอดครับ
ดูหมึกดิ
ดูดิ สามสี่ตัวเต็มถาด สุดยอดครับสุดยอดครับ
นี่เมื่อกี้พันอยู่ด้วยอ่ะ เดือดอ่ะทุกคน
โคตรเดือดนะครับตีอ้วนเอิ้น ตีก่อนเลยไม่ต้องสนใจอัดมาก
แป๊บนึงแป๊บนึง
ตีก่อน เออตีก่อนแถวนี้แหละมันอยู่แถวนี้แหละ โอ้
หมึกก็จะตี
หมึกกระจับ ไม่มี
คลิปก็จะถ่าย
เออคิดว่าจะตายครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยเยอะเยอะจริง ครับ หลุมหลุม
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
น้ำเดือดอีกแล
รอมานานครั้บรอมานานครับ
ว ไม่มีคนถ่ายให้อ่ะทุกคน
รอมานาน ตั้งไว้ก่อนตั้งกล้องไว้ก่อนครับ
เราต้องตั้งกล้องไว้ก่อนนะดูไต่ไว้ก่อนแล้วกัน
ตั้งกล้องไว้ก่อนครับ
ทิ้งสมองข้างหลังคน
ฮะ
ทิ้งสมอง
ต้องเยอะไปอีกว่ะ โปรมิ้นครับโปรมิ้นโดนอีกแล้วครับ
โดนอีกแล้วครับ
คันงงเลยครับคันงงเลยคัรับ
มาแล้วคร บ เฮียมีสายอ่ะ
มีไซส์อ่ะ
โอ้ดึงมือทับซ้อนเลยอ่ะ
หุย หุยโดน
ไม่โดนโดน
หุย สัตว์เอ้ยวิดวืดครับวิดวืด
เฮียมามามา
จะขอหมุนแป๊บนึงครับ ใส่ฮอกมานะครับตอนนี้
อุ้ย
สัตว์เอ้ยไม่มีคนอัด
มาแล้วมาแล้วไม่มีคนอัดอ่ะ
มือกระจับดี เร็ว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 
ไป
สุดยอด
เอ้ย
เอ้ย ไม่ได้เลยครับตกหมึกครับ <laughs> อ่า
นี่ครับโอ้
โอ้สุดยอดเลยครับ โอ้เต็มถาดครับเต็มถาด ยังครับยังไม่จบครับ
มาอีกแล้ว
ยังไม่จบครับโอ้ ใสสวย
โอ
โอ้เย้อะอ่ะโอ้
ย โอ้
ยโอ้ย
ยโอ้ ยเยี่ย
รวยครับรวยครับแมตช์นี้รว้ยครับ
โอ ยังดูเดือดอะบอกเลย
บอกเลย
บอกเลย
รวยครับแบบนี้
รวยอะครับ ติดอยู่อะครับตอนนี้ครับ โอ้ my god
แป๊บนะครับแป๊บนะครับ ยังหวาน
หวานจังขนา
หวานครับยังหวานอะ
หวานจังขนา โอ้ยติดอะ
ผมบอกแล้ววันนี้ผมเอาจริง
บอกแล้วมาแก้แค้นมาแก้แค้นโอ้
โอ้ จะมาแก้แค้นครับวันนั้นเก็บกดครับวันนั้นเก็บกดหมึกไม่มี
โอ้ยติดอ่ะ
อุ้ย
โอ้ย โอ้ย
นี่มันอยู่ในอ้วนครับนี่นะ มันต้องอ้วน ไม่ค่อยใหญ่ครับไม่ค่อยใหญ่
โดนอีกแล้วจ้า ไซส์ไม่ใหญ่
แต่ไม่ใหญ่แต่ ใหญ่กว่าวันนั้นเยอะครับ โอ
โอ้โห
้ ย
เรือโคตรเละเลยวันนี้
ขอผ้าหน่อยดิ
อ่ะ
ไม่ไหวแล้ว ต้องเช็ดแล้วอยู่ไม่ได้ เย้
หินเหรอวะ
อ้าวโปรเมน หินอีกแล้ว หินที่ไม่ดึบๆอย่างเงี้ย
โอ้ เออ โหอะไรวะ
โอ้ยล้อขาเค้น
สุดยอดอะติดหินอีกแล้วอะ
โอ้ ดำเลยนะดำเลยนะ <laughs> โปรมินครับโปรมินครับ
เนี่ยมันของจริง เมื่อกี้หิน
โอ้ ขี้หิน โอ
มาแล้วโชว์ตัวแล้วไง
้
โอ
ยอด
้ เยลู
นี่ครับไปข้อมูลแป๊บนึงครับยกเลยตัวไม่ใหญ่มากเลย
อุ้ย เชี่ยน้ำเด้งของ
เออยกเลย เออ
นี
สว่ ย
ไง
มาจังเลยครับหนาว
เชี่ย
ไปไปสวย โอ
อืม้
อิ่มหนำสำราญครับโปรมิน ดูชุดด้วยโคตรเท่
เออ
<laughs>
นี่ไง
ว้าวโปรมินครับ
บอกแล้วว่า บอกแล้วว่าเหมือนหมึก
เมื่อกี้โดนยิงนวดครับ
<laughs>
เฮ้ยนวดเดียวด้วย ยกเลย
ชิว
เอ้ย
อุ้ยดูดเลยอีกแล้ว
จับจับตึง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 เอาใส่ตึงตึงไว้ตึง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 ไว้เออตึงตึงหน่อย
ตึงแล้ว
มันย่นเห็นไหมนะมันย่นนะ
ตึงแล้วจ้ะ
เออ อ้าวโอ้ โหดิ้นใหญ่เลยดิไอ้ห่า
วิ่งกระจึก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 
สายสาย อืม
ปล่อยเลยจ้า มาจ้า
ว้าว โยติดไปแล้วมั้งเนี่ยมัน
ว้าว
สุดยอดไปเลยคร
ว้าวยอดเลยครับวันนี้
ั บ โอ
บอกเลยใคร้ใครที่แบบว่าไม่มานะ ถือพลาดมากอะพี่
เอาละครับพี่
เออ <laughs>
ไปครับไปครับไปลุยกันต่อครับ
อะไรวะอะไรกันวะอะไรกันวะ
อะไรวะอะไรวะ
ไม่มีตากล้องแล้ววะ
โอ้ย
น้องคนเดือดเลยจ้า
โอ้ย
โอ้ย
อะไรวะ
ยอด
นั่งเฉยๆก็จับอะครับ นี่ได้ เขารถหน่อยดีๆนะ สุดเอ้ย ขึ้นยากเหมือนกันนะอีกวัน
เอาเลยลงเลย เอาแล้วนะ
ยอดไปเลยพี่น้อง
ใส่ใส่
จะเป็ดไว้หน่อย
ใส่งมโย
หืม
เป็นไง
ลึกชิบหายเฮีย ลึกอ้วน ไอ้เหี้ยเห็นอย่างนี้แม่งโคตรลึกเลย
ยังไงยังไง
ลงไม่ถึง ถ้าไม่มีตีนกบลงไม่ถึงแน่นอน โอ้ ลงไม่ได้ครับ ไอ้สัตว์ลึก หี
ไม่เห็นอย่างนี้แม่งมันตื้นเนาะ
เออ เหี้ยโคตรลึก
ไม่ได้หรอ
นี่ต้องมีแบบ ลึกกว่าสระแน่นอนสระสามเมตรอะ สี่ห้าเมตรอะ มาอีกแล้วครับโปรมิ้นยามเย็นครับโหเราก็นึกว่าจะจบแล้ว ขาเค้นเลยอ่ะ
โอ้ยเชี่ยเอ
จบเร็ว้
ย อุ้ย
เร็ว
นู่น
เร็ว
อุ้ย
สู้ๆ เร็วเร็วไปไป
โอ้ย
โอ้ยังไม่จบครับโปรมิ้นครับ
ไม้แรกไม้แรก ไม้แรกก็เอาเลย
ยามเย็นครับยามเย็นครับไปต่อครับ
สวย
เอาอีกแล้วครับโปรมิ้นครับเฮ้ยปรับไปกี่ทีเออ
สวยที่สวย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรวะมึกไงคะ
อ๋อหมึกหมึกอ๋อไอ้เหี้ยนึกว่า
มันไม่ใช่ถุงหรอกนะ
เย้
อีหยา
ยกเร็วจะรุด ปรับเบรกหน่อย
โอ้ย
ยกมาฮะ
หนักอะ
เออน้ำมันเยอะไง
เว้ยโอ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 ้
ว้าว
ย
โอ้
อีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยใช้โยสีดำก็ไม่บอกกับเราอ่ะ
เออโยสีดำ
โอ้โห
โห อ่านไม่ออกด้วย
หมาจังเลยครับทำไมโยสีดำอ่ะ ดีๆสิครับ
แม่งเอ้ย
อีกทางดิ บิดขึ้นมาเออ
เออ
นั่นแหละ
โห
เยลู ดูมือ
ดูมือดิ
โอ้
ดู
เละเทะจัดอะ
เฮียดูพันข้างบนนี่อีกเนี่ย โอ้อะไรวะเนี่ย
มั่วซั่วจริงเลยอะผมมิน
โหดูดิ
<laughs>
วินดีเซล
โปวินครับ
วินดีเซล้
โอ ย เจอมึกเจอมึกดูดตูดมายันหน้าเรือครับ
ตามนะเราเห็น
<laughs> โอ้สุดยอดจริงอุ้ย
อุ้ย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 
สุดยอดจริง โหตอนเย็นนี่มันหมาจริงๆยกให้เขาจริงๆครับตอนเย็นนี่โห
เออ โชคชะตาอาจจะมาตอนเย็น
เช็ดลู สุดยอดครับโปรมิ้นน้ำดำ
ทุกคนคะวันนี้นะคะ ตอนนี้เวลาห้าโมงแล้ววันนี้เราเข้าหมายกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นหมายสุดท้ายที่เรามาตรงหน้าบ้าน เพราะว่าหมึกอะมันไม่กินเลยช่วงตอนบ่ายนะคะ เราก็เลย วนๆวนมาแถวหน้าบ้านไปเลยนะคะ แล้วก็จะขึ้นฝั่งกันแล้วแต่วันนี้เราจะมาสรุปงานให้นะคะ ว่าเราได้กันเท่าไหร่อะไรยังไงไต
นี่ครับผมวันนี้ผลงานเรา สองถุงครับสี่โล บวกขาเค้นหนึ่งตัว
ใช่นี่เราได้ไซส์ดันโลมาหนึ่งตัวนะคะนี่
นี่ ขาเค้นแน่นๆครับขาเค้นแน่นๆ
โคตรใหญ่เลยอะตัวเนี้ย
โอ้ my god <laughs> นี่นะครับ บอกแล้วครับ ใครที่ดูคลิปที่แล้วนะครับผมบอกอยู่ว่าจะมาเอาคืนเป็นไงล่ะครับแน่ขอโม้หน่อยขอโม้หน่อย
ทริปที่แล้วคือทริปที่สิบนะทุกคนสามารถไปดูได้นะคะ เดี๋ยวมินจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ
ทริปที่แล้วแห้งมากครับทริปนี้นี่ เราเหมือนตกแบบ คนละขั้วโลกอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
คือครั้งที่แล้วแม่งโห
ทริปที่แล้วนี่ขุดตาแตกอ่ะ
ยอมแพ้อะ
อืมขุดกันตาแตกครับ
ทริปนี้สู้ตายนะจ๊ะ
นี่สู้ตาย
มันมีตัวด้วยแหละ คือถ้าหมึกมันมีตัวมันก็สนุกอะเนาะ
ใช่
ถ้ามันไม่มีตัวก็นั่งหงอยเหงาจะหลับกันอะวันเนี้ย ตอนช่วงบ่ายคือหาตัวไม่เจอเลยอะ โอ้ย
หาตัวยากจัด
โคตรง่วงอะมินโคตรง่วงนอนเลยอะ
อืม มันไม่ใช่หาตัวยากหรอกมันก็ มันขึ้นจังหวะตอนบ่ายมันมีลมไง
ใช่เป็นแบบลมเป็นคลื่นลมอีกแรงๆ
พอลมมันเข้า เออ พายุมันยังออกไม่หมดไงมันยังมีลมอยู่ฝั่งหนึ่งเงี้ยพอเราเราเก็บฝั่งเรียบไปแล้วตอนเช้าใช่ไหมพออีกฝั่งหนึ่งโอ้โหไม่มีที่เก็บแล้ว คืน <laughs> คืนทั้งนั้นเลยอ่ะ ไม่เข้าหมายไม่ได้ตอนบ่ายอ่ะ
เนี่ยแล้วดู เออแล้วดูตอนเนี้ย
เข้าหมายไม่ได้
คลื่นแบบไม่มีเลยอะ
อืม
โคตรเรียบอะแต่ว่าน้ำมันขุ่นมาตกหน้าบ้านมันไม่มีตัวเนาะ
อันนี้เรา เรามาลองของเล่นกันด้วยครับเพราะว่ามันพายุเข้าอยู่เนอะ เราก็มาลองกันหน่อย แต่ก็โอเคใช้ได้วันนี้ มาจังหวะห่างๆพายุแล้ววันนี้มันหมดพอดี
วันนี้พวกเรามาลงกันที่นี่นะอะไรนะธัญญาซีวิวนะคะค่าลงสองร้อยบาทนะคะเขาจะเป็นแรมปูนเออเป็นแรมปูนลงได้สบายเลย
นี่เราเราลงมาจากตรงนู้นมองเห็นปะมันนู่นไกลๆนู่น
ไม่เห็นหรอกเดี๋ยวเราค่อยถ่ายใกล้ๆให้ดูอีกทีหนึ่งว่าแรมมันเป็นแรมปูนเสียค่าลงอ่ะสองร้อยนะคะลำละสองร้อยเขาก็จะมีห้องน้ำให้เข้ามีน้ำจงน้ำจืดให้ล้างด้วย
<laughs> ไม่น่าเห็นนะ
เนาะสบาย
สบาย
ดีมาก โอเค
มา
วันนี้นะคะมินก็ฝากคลิปไว้ด้วยนะใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกดได้เลยทุกคน เป็นกำลังใจให้กันนะคะไว้เจอกันอีกทีทริปหน้านะคะว่ามินจะไปลงที่ไหนอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันทริปหน้านะไปแล้วบ๊ายบายวันนี้
เข้าดินทุ่งเดียวเลย
อันนี้ก็เป็นแรมปูนนะคะที่เรา
อุ้ย
นี่ ฝั่งธัญญาซีวิว แต่มินต้องช่วยเอสเข็นก่อน
ลื่นเลยดิ นั่นไป
เออ ไป
หัวลื่น
ดึงดิ เออ ไหวเปล่า
ไม่ดันนะโอ้ไม่ดันนะ ถ้าโอ้ไม่ดันเขายกเขาน้ำว่าเขาลื่น
เนี่ยดันแล้วอ่ะ
เอ๊ะไป ติดแล้วไปแรง
เออ
หมดแล้วตอนแล้ว
เออ
ลื่นตรงนั้นลื่นนะลื่นนะ ตรงนั้นอะ
ไม่ลื่นโอ้ยลื่นหน่อย เออ นี่ ลากขึ้นนะคะ มิ้นเป็นคนเข็น
ไม่พี่ไม่ไหวแล้วรถ
เอารถจอดที่เดิมไง
เออ
โอเค เราลากขึ้นเรือขึ้นมาแล้ว นี่ตรงนี้เป็นแรมที่ลงนะคะ เป็นแรมปูน แต่ระวังลื่นนะคะ นี่เป็นแรมปูนยาวลงไปข้างล่างเลย สุดขอบประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเก็บเรือกันแล้ว